อาจารย์รอบนี้คือเราต้องเราต้องกล้าหรือเราต้องกลัวคะอาจารย์
เราต้องกล้าตอนเดือนตุลาพฤศจิกาหุ้นจะขึ้นเหมือนเดิม
ค่ะ
เราต้องเลือกหุ้นเลยว่าเราจะลงทุนในหุ้นอะไรสมมติว่าเราเลือกมาเราจะเลือก MAKRO เลือกฮาน่าเลือก เค ซี อี เรารอจังหวะให้มันลงแล้วเราซื้อ
ค่ะ
ตอนรอบนี้จะยาวถึงเมษาแหละแต่จะเริ่มขึ้นพฤศจิกาแหละ
อืม ค่ะ
แต่เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเรื่องแบบที่บอกแมงสาบมันมามันจะมาเต็มไปหมดแหละ
อืม
เรื่องจีนไม่เกี่ยวเอามาเกี่ยวอะไรเงี้ยเอามาเกี่ยวมาพันกันหมด
ค่ะ
อาจจะเจอเฟดรอบนี้แล้วตึ้มลงไปแบบโหยพันห้าร้อยห้าสิบเอาไม่อยู่อะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจังหวะซื้อมันก็จะบอกเราเองไม่ต้องกลัวฮะเพราะเราเราน่าจะน่าจะกล้านะ
ค่ะ
มากกว่า
อืม
คือคืออย่าไปใช้แนวรับในการซื้อหุ้นเนี่ยต้องใช้จังหวะที่สมมติเราจะซื้อหุ้นสักตัวไงหุ้นตัวนั้นเนี่ยมันต้องไม่มีแรงขายคือมันไม่ต้องมีมันต้องไม่มีวอลุ่มเออมันไม่ใช่ว่าราคามันถึงตรงไหนไงใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
มันมันต้องแรงขายหมดอ่ะอันนั้นเนี่ยถึงจะเป็นจังหวะที่เราจะซื้อหุ้นหุ้นตัวนั้นอันนี้หุ้นรายตัวนะ
อืม ค่ะ ซึ่ง
ถ้าเซ็ตเนี่ยจังหวะขึ้นซีแบบนี้ตรงที่จุด bottom อ่ะ
ค่ะ
volume มันอาจจะสี่ห้าหมื่นล้านอะไรเงี้ยอืมมันมันจะไม่ใช่ตุ้ม volume แสนล้านโอ้โหนี้ยาวเลยนะถ้าลง volume แสนล้านอันนี้ยาวเลยอ่ะยาวแบบเอาไม่อยู่อ่ะ
<chuckles> โอ้นึก
มันสูงหมดอ่ะราคาหุ้นตัวนี้มันแพงทั้งโลกอ่ะ
ดังนั้นก็
อาจจะไปลงเว็บเหรอ
ใช่
ก็ไม่ถึงว่าก็ก็แถวพันแถวแถวที่มันลงไปสักคือคืออย่างนี้มันเหมือนกับว่าจังหวะลงเนี่ยเพื่อขึ้นรอบหนึ่งที่
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ที่ที่ไปพันเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบประมาณนั้นนะมันจะขึ้นประมาณสักสองร้อยจุดได้สามร้อยจุดเนี่ยแต่มันจะเริ่มจากตรงไหนเรายังไม่รู้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
มันจะเริ่มจากจากจากพันห้าก็ได้ไปพันเจ็ดอะไรเงี้ยก็ได้หรือจากพันห้าร้อยห้าสิบไปพันเจ็ดก็ได้แต่มันไม่น่าจะเกินพันเจ็ดร้อยห้าสิบแต่สำคัญที่คือหุ้นที่เราจะซื้ออ่ะ
นั่นล่ะค่ะอาจารย์
อืมมันมันจะมันก็จะมีถ้าแบงก์เราเลือก K-Bank เนี่ย
ค่ะ
ถ้าค้าปลีกเราเลือก MAKRO นะฮะ
ค่ะ
ส่วนอิเล็กทรอนิกส์มันก็เลือกได้แค่สองตัวฮาน่า เค ซี อี แต่มันไม่ลงมาเราก็ซื้อไม่ได้อะนึกออกไหม
ค่ะ <chuckles>
แล้วก็ไม่ได้ซื้อเนี่ยรถไฟฟ้าเราอาจจะเลือกเราเราอาจจะเลือกพวกรถไฟฟ้ากับพวกไอ้แบตเตอรี่อะไรเงี้ยก็ จี พี เอส ซี
ค่ะ
อี เอ อะไรพวกเนี้ยแล้วก็ใหญ่ๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้มั้งแต่ถ้าเป็นตัวเล็กๆเนี่ยที่มันเป็นอันนี้ต้องดูหุ้นที่ยังไม่ได้ขึ้นที่เจอโควิดอ่ะถือว่าเป็นหุ้นเล็กที่เจอโควิดแล้วเจอผลกระทบจากโควิดเนี่ยอย่างอย่างร้านอาหารเนี่ยเซนเนี่ยอะไรเงี้ยมันต้องไปดูเป็นรายตัวมันจะเป็นหุ้นไซส์ที่ไม่ใหญ่มากที่จะขึ้น
อืม ค่ะ
ห้าพัน ไซส์ห้า cap ห้าพัน cap สามพันเนี่ยอันนี้ก็ต้องต้องกำลังดูอยู่ว่ามันจะมีตัวไหนบ้างยังบอกไม่ได้มันมันต้องทำงานละเอียดมันมันมีเวลาทำงานอยู่ประมาณสักเดือนนึงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อ่า แปลว่าถ้าจังหวะซื้อก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอว่าเซ็ตมัน bottom ตอนไหน
จังหวะซื้อรวมเนี่ยน่าจะอยู่ตอนที่เดือนปลายปลายเดือนตุลา
ปลายเดือนตุลานะคะ
หมายถึงว่าจังหวะซื้อรวมๆนะ
ค่ะ
หมายถึงจังหวะซื้อตามเซ็ตนะถ้าเราเชื่อว่าจะซื้อหุ้นที่ขึ้นลงตามเซ็ตเนี่ย
ค่ะ
เออก็จะประมาณภายในเดือนตุลาเนี่ยไม่มันอาจจะก่อนสัก ยี่สิบสามตุลาอะไรประมาณเนี้ย หรือสิ้นเดือนตุลาอะไรเงี้ยมันบอกไม่ได้แต่ส่วนใหญ่ไม่แล้วมันจะ
อืม ค่ะ
bottom ประมาณกลางเดือนตุลานะ
ค่ะ
แต่ถ้าการซื้อหุ้นเนี่ยมันก็ต้องเริ่มดูแล้วนะ
ค่ะ
ดูหุ้นที่มันลงมาจะสมมติเราจะซื้อหุ้นซื้อหุ้นโรงพยาบาลเนี่ยนะ
ค่ะ
เออมันมันก็ต้องเริ่มดูแล้วไงเพราะมันลงมาก่อนแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เออแบบเนี้ย
แต่อาจารย์ยังรักมั่น K-Bank MAKRO HANA เค ซี อี จี พี เอส ซี อี เอ แค่นี้ก็
ใช่ใช่สำหรับการลงทุนเนี่ยมันก็ต้องเลือกพื้นฐานก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลือกอนาคตก่อนแล้วมันจะอนาคตไกลๆเงี้ย
ค่ะ
แต่คือคือหุ้นที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าไอ้ MAKRO อะไรพวกนี้นะมันมัน มัน จี พี เอส ซี อะไรพวกนี้ไอ้นี่มันพวกนี้มันซื้อเยอะได้ไง แต่ถ้าแต่ถ้า เค ซี อี ห้ามันจะซื้อเยอะไม่ได้ถูกไหม
ค่ะ
มันทุ่มไม่ได้เพราะมันขึ้นมาสูงแล้วแบบเนี้ย
ค่ะ
MAKRO อาจจะเยอะได้แถวสี่หกบาทอะไรเงี้ยก็น่าน่าซื้อน่าใส่อะไรเงี้ย สำหรับคนมีเงินเยอะๆอะไรเงี้ยมันมันมันต้อง
ค่ะ
มันเรื่องมันนี่มันเด่นเน้นอ่ะมันต้องคือสูงก็อย่าซื้อเยอะหรือว่ากลุ่มเจมาร์ทเราเราก็มองว่ามันเต็มเต็มใช่ไหม
ค่ะ
เออแต่มันไม่ใช่ว่ามันขึ้นไม่ได้มันก็ขึ้นได้ มันจะอิ่มแถวนี้ก็เจมาร์ทถ้าเลือกเราก็เลือกซิงเกอร์แบบเนี้ย
อ๋อ อืม ค่ะ
อืมถ้าจะขึ้นได้ดีก็น่าจะเป็นซิงเกอร์แต่ราคานี้หรือเปล่ามันอาจจะมี upside ไม่เยอะใช่ไหม
ค่ะ
เออแต่ถ้ามันลงไปสมมติเซ็ตลงแล้วมันลงด้วยอะไรเงี้ยมันก็มันน่าจะมี upside เยอะ
อืมเลือกถูกตัวก็รวยได้
มัน อันนี้ไม่ถือว่าหุ้นดีอันนี้ไม่ถือว่าหุ้นหุ้นที่ที่
ค่ะหุ้นดี
ขึ้นดีแต่ไม่ถือว่า ขึ้นดีแปลว่าซื้อแล้วไม่ได้ขาดทุนย่อยยับอะไรเงี้ยอาจจะไม่ขาดทุนอาจจะกำไรไม่เยอะแต่ปลอดภัย
ค่ะ
แต่มีโอกาสเด้งนึกออกไหม
ค่ะ
มีโอกาสกำไร
อาจารย์คะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในหุ้นพวกนี้ก็ถือว่าเยอะเออ
อืม ค่ะ
ในในรอบนี้ไม่ถือว่า
อ่ะ
คือบางที SET bottom ไม่ใช่หุ้นทุกตัวมัน bottom เนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้จังหวะตรงนี้มันต้องดูเทคนิคของหุ้นรายตัวเลย